ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะสำหรับการสอนปักงานนะคะ ก็ก็ขอรวมไว้ในเส้นไหมใจรักนะคะ เพราะว่าตั้งใจจะทำครบทั้งปักถักแล้วก็เย็บผ้านะคะ แต่จริงแต่ที่ผ่านๆมาก็ได้แต่สอนถักใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะมาสอนปักผ้ากันด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นการปักหมวกนะคะ ดูนะ ทีนี้คลิปแรกนะคะที่จะสอนก็คือเราจะมาสอนคลิปที่ง่ายๆก่อนนะคะ คือการปักใบนะคะ ลักษณะนี้นะ สีก็เลือกใช้ตามใจชอบนะคะ ทีนี้เข็มนะคะ เข็มเมย์จะใช้เข็มที่มีปลายแหลมนะคะ ก็มีขนาดใหญ่นะคะ ก็ประมาณเดี๋ยววัดให้ดูนะคะ เข็มก็จะยาวประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะคะ นี่ นี่นะคะ ไหมที่เราจะใช้ก็ตามความถนัดนะคะ ว่าจะเลือกใช้ไหมปักชนิดไหนนะคะ ก็มีเยอะมากมายนะคะ ตามท้องตลาดนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เอ่อ เส้นแนวเส้นนี้นะคะ เมย์จะใช้ดินสอสีดินสอที่สามารถ ปากกาก็ได้ดินสอก็ได้นะคะ ที่สามารถซักแล้วลบออกได้เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะ ก่อนที่จะลงเส้นนี้นะคะ เดี๋ยว วันนี้จำเป็นจะต้องถัก อาจจะเป็นจะต้องปัก ปักใบนะคะ ก็เลยเอาวิธีการปักใบมาให้ดูก่อน เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมย์จะมาสอนทีหลังนะคะ ก็มาดูตรงไหน เราก็นี่นะคะ สมมติเราจะ อ่ะแนวนี้ แนวนี้แนว หาแนวไม่เจอ เอ๊ะอ่ะแนวนี้แนวนี้ นี่นะคะ เราจะทำใบแนวนี้นะคะ แนวอยู่ตรงนี้นะ ก็คือเนี่ย อันนี้เมย์จะใช้เป็นปากกาที่ซักออกได้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันต่อเลยนะคะ ดูนะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ เอ่อ เราจะต้องกะขนาดก่อนนะคะ คือของเมย์เมย์ก็จะปักได้เลยนะคะ ก็คือแบบ ก็กะตามความชอบของเรานะคะ โดยการปักของเรา โดยการสอดเข็มเข้าไปนะคะ ด้านหลังจะต้องนี่นะคะ ไม่ทะลุด้านหลังนะ ก็คือสอดเข็มเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วเราจะไม่ทำปมนะคะ เราจะไม่ทำปม ดึงไหมเขาลงไปให้สุดเลยนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็ ซ้ำนะคะ ซ้ำเขาลงไป นะคะ ซ้ำเขาลงไปนิดนึง นี่นะคะ ซ้ำเขาแบบนี้นะ ซ้ำเข้าลงไปนะคะ อ๋อ อันนี้มันเป็นไหมเส้นเล็กที่ที่ขายตามท้องตลาดนะคะ เมย์จะใช้สี่เส้นนะคะ เห็นไหมเนี่ย จะเป็นไหม ไหมปักสี่เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นน้อยๆเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ซ้ำเขาลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อ ไม่ให้เขา ดิ้นนะคะ ไม่ให้เขาหลุด นี่นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ สอดไหมเขาเข้าไป โดยประมาณถ้าเราอยากได้ใบยาวเราก็สอดเข้าไปแบบลึกๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ใบสั้นเราก็สอดเข้ามาใกล้ๆ ของเมย์จะใช้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ใบประมาณหนึ่งเซนติเมตร นี่นะคะ ลองดูนะ แรกๆก็ลองวัดดูก็ได้นะคะ จะได้เท่าๆสวยๆ แต่ถ้าชำนาญแล้วเนี่ยนะคะ เห็นไหม ตรงที่ปลายเข็มโผล่กับตรงที่โคนน่ะจะประมาณหนึ่งเซนติเมตรประมาณนี้นะคะ ก็ดึงออกมา แบบนี้ นะคะ แล้ว นี่นะคะ กะประมาณ ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของเขา ดัน ดันเลยจากจุดที่เราตรงที่เราเอ่อนี่นะคะ ดันเลย ปลายของเราไปนิดนึงนะคะ ตรงที่เรานั่นปลายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ดันเขาเลยขึ้นไปแล้วก็ลงมา เวลานะคะ ก็คือเราต้องจับ ขนาดเขา แล้วก็เราก็เข้าที่เดิม ทุกครั้งเราต้องดูนะคะว่าห้ามทะลุด้านในนะคะ ปักผ้านะ ปักหมวกนะคะ ขอโทษ นี่นะคะ ดึงไม่ให้ดึงแน่นแล้วก็ดึงเอ่อเกินไปนะคะ ดึงแน่นเกินไป ดึง เกินไปก็ไม่ได้นะคะ ทีนี้เราก็กลับมาด้านด้านขวา เมื่อกี้เราทำด้านซ้ายนะคะ เราก็มาด้านขวา อ้อมเขานะคะ เนี่ย ให้เขาเป็นเหมือน แล้วเราก็ จุดเราจะประมาณตรงนี้นะคะ แต่เราต้องใช้ไหมอ้อมมาประมาณนี้ แล้วเราก็มาปัก อย่างนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะ ปักลงไปเลย แล้วก็ดันเขาขึ้นมานะคะ อันนี้คือเป็นใบเล็กๆนะคะ ใบน้อยๆ เราไม่ต้องวาดก็ได้นะคะ เพราะวาดแล้วก็ แล้ว เราก็ดึงไหมเข้ามาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะ ลงตรงนี้เลย เพื่อแล้วสะกิด ปลายเข็มขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้ใกล้ๆกันแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเขา ค่อยๆดึงนะ ขณะดึงเราก็ทำให้ไหมเขาเป็นแบบเท่าๆกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราใช้ไหมที่ไม่ได้เส้นเดียวกันใช่ไหม นี่นะคะ แล้วเราก็ ดึงเขามาฝั่งนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะอยู่แบบลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกระบาดเล็กๆตรงนี้นะคะ เราก็ลงเขานะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ไล่ระดับเขาลงมา นี่นะคะ เห็นไหม นี่นะ ถ้าเราเห็นว่าห่างมากนะคะ เราก็ขยับเขา เข้าไปแบบนี้ นี่นะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆทำ ใหม่ๆก็จะมือสั่นๆนิดนึง <laughs> เพราะไม่ค่อยได้จับนานแล้วเหมือนกัน <laughs> นี่นะคะ จับทีก็จะจับยาวนะคะ ถ้าไม่จับก็คือไม่จับเลย แล้วเราก็มาไขว้ ไขว้เขาลงมานะคะ เห็นไหม เขาจะเป็นเหมือน เอ่อ กระบาดเล็กๆอยู่ด้านล่างนะคะ นี่นะ เราก็มาลงตรงนี้นะคะ แล้ว ระดับในการแทงเข็มนะคะ ก็ไล่ระดับเขาลงมา แรกๆอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่พอทำไปสักพักก็ ก็ ก็จะได้นะคะ นี่นะ แล้วก็ลงมานะคะ นี่ ค่อยๆจับเขานะคะ อย่าดึงแรง แล้วก็อย่าดึงค่อยเกินไปนะคะ ต้อง กะน้ำหนักตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็เราก็ไฟไขว้ ไขว้เข้ามาแบบนี้นะคะ สำเนียงสุพรรณออกนะคะ <laughs> ทีนี้เราก็นี่นะ แล้วก็มาทางนี้นะคะ ค่อยๆไขว้เขาเรื่อยๆนะคะ นี่นะ แล้วค่อยๆนะคะ เราใช้เนี่ยค่ะ ด้าม ด้ามเข็มนะ ค่อยๆสะกิดเขานะ เนี่ย เส้นเขาจะไม่ค่อยเท่ากัน เราต้องค่อยๆประคองเขานะคะ อันนี้จะเป็นใบน้อยนะ แล้วเราก็ นี่ทำลงมา เห็นไหม เขาจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เราก็มาด้านนี้นะคะ ปักลงไปด้านนี้เลย ดันขึ้นไปนะคะ นี่นะ มาแล้ว แล้วก็ลงมาด้านนี้ เห็นไหมคะ เราจะมาจุดของเขาแล้วนะคะ ถ้าเราเห็นว่าเขาตึง ตึงเกินไปนะคะ ถ้าเราเห็นเขาตึงเกินไปแล้วก็ตึงเกินไปแล้วก็ ดึงเขาขึ้นมานิดนึง ให้เขาสวยๆนะคะ นี่ แล้วก็มาด้านนี้นะคะ ค่อยๆลดระดับเขาลงไปนะคะ ตกแต่งเขาให้สวยงาม ตกแต่งเลยนะคะ ห้ามแต่งทีหลังนะคะ แต่งทีหลังไม่ได้นะ นี่ จัดระเบียบเขาได้เลยนะคะ ข้อสำคัญเวลาซัก ต้องซักด้วยมือเท่านั้นนะคะ อย่าลงปั่นเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ มา ด้านนี้เลย นี่นะคะ มา ค่อยๆเขี่ยเขาเห็นไหม เขาก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เราก็ไขว้เขาลงมาอีกนะคะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ ถักมา ปักใบนี้ง่ายสุดแล้วนะคะ ในบรรดาหมวกใบนี้ทั้งใบ นี่นะคะ จริงๆหมวกใบนี้ต้องต้องส่งพี่เขานานแล้วนะคะ แต่ว่าดองค่ะ <laughs> ดองงาน <laughs> นี่นะคะ เราก็มาไล่ไล่ลงมานะคะ มาสิเนี่ยนะคะ เราก็ลงมา มาค่ะ มาค่ะ ลงเลยเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นแนวสวยๆแบบนี้แล้ว เราก็ลงเขาไปนะคะ ลอดเข้าไปด้านนู้นเลยนะคะ เพื่อจะให้เขา เนียนไปกับก้านใบนะคะ นี่นะ อันนี้มาให้ลองมือกันก่อนนะคะ เป็นคลิปแรกของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราต้องการให้ใบเขาสวยนะคะ เราแทอ่าเราก็ ดันเข็มนะคะ จากด้านล่างขึ้นไปโผล่ประมาณตรงนี้นะคะ นี่นะ ดันเขาขึ้นมา เสร็จแล้วดึงเขาเลยขึ้นไปนิดนึงนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ ย้อนเข็มเขากลับมานิดนึง แล้วก็เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้ เห็นไหมใบเขาก็เป็นใบสวยงามเรียงตัวสวยงามมากเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นการตกแต่งใบนะคะ ถ้าเขาไม่เท่ากันเราต้องดึงเขาดีๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะ ห่อ <laughs> จะเป็นเป็นใบห่อๆนะคะ พลาดนิดนึงก็คือห่อเลย นี่นะคะ แล้วเราก็อันนี้ก็สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ดันเขาลงไปเลยนะคะ ดันเขาไปทะลุด้านล่างเลยนะคะ เป็นโคนใบเลยนะ แบบนี้นะคะ ดันเข็มเขาแบบนี้เลยนะคะ ในขณะที่ดันเราต้องทำให้ไม้เขาแบบ เสมอกันด้วยนะคะ ได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว หนึ่งใบ ทีนี้ใบต่อไปนะคะ ก็ เราก็จะค่อยๆดันเขาขึ้นไปทีละนิดนะคะ นี่นะคะ เราจะทำใบถัดไปแล้วนะคะ แล้วก็นี่นะ ค่อยๆนะคะ ย้อนมานิดนึงนะคะ อย่าให้เห็นเส้นด้ายของเรานะคะ ก็ขึ้นไป <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ประมาณว่าเพลิน มาค่ะ มาต่อกันเลย นี่นะคะ เราก็อย่าให้เขาเห็นนะคะว่าเราต่อไหมตรงไหน เดินไหมแบบไหนนะคะ เราก็ค่อยๆไล่เขาไป ความห่างของใบก็แล้วแต่ชอบนะคะ ความถี่ความห่าง แต่ขอย้ำว่าอย่าให้ติดด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่นะคะ เราจะไม่มีติดด้านหลังเลยนะคะ ต่อเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ทำใบที่สองก็คือย้อนย้อนกลับไปดูได้เลย อันนี้ก็ทำใบที่สองนะก็จะง่ายกว่าใบแรก เพราะเราไม่ต้องมาเก็บ นะคะ แล้วก็ ดันใบดันเขาออกไปแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ใครทำใบก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ นี่นะคะ ครั้งที่สองเราก็ ดันให้เลยเข้าไปก่อน ก็ นี่นะคะ ปัญหาของการ ทำหลายๆเส้นในการปักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะไม่ค่อยเท่ากัน ต้องคอยปรับเขานะคะ แบบนี้ ทำให้เขาเป็น นั่นนะคะ แล้วเราก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ ก็ใบก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ วิธีการปักใบมีหลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้คือแบบคิดว่าง่ายที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดา ในบรรดาการปักใบนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะแทรกคิวมาให้อีกนะคะ เพราะตอนนี้งานถักค่อนข้างเยอะมากนะคะ งานปักก็เลยชะลอ ตั้งใจจะทำทั้งสองอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าอยากได้ด้านใดด้านหนึ่งให้มันดีๆก่อนนะคะ ก็เลยชะลองานปักไว้ก่อน ตอนนี้ก็พอ จะแบ่งเวลามาให้ได้บ้างแล้วนะคะ ก็เลยมาลงงานปักด้วยนะคะ ค่ะ นี่นะ เราก็ค่อยๆทำเขานะคะ เวลาจัดเราต้องจัดเขาเลยนะคะ เราจะไปจัดทีหลังไม่ได้นะ นี่นะคะ เราต้องค่อยจัดเขาไปเลยนะ อันนี้เคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ ในการปักผ้า นี่นะคะ ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์เอาไปลงในเพจเส้นไหมใจรัก นะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือตอนนี้เมย์ทำเพจไว้ จริงๆทำไว้พร้อมกับเส้นไหมใจรักเลยนะคะ แต่ว่า แต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยมีเวลามาเยี่ยมเพจนั้นเลย ก็คือการปักผ้าโดยเส้นไหมใจรักนะคะ ก็ฝากติดตามเพจทั้งสองเพจของเส้นไหมใจรักด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมีคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเรา มาลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็เนี่ยค่ะทำสลับกันแบบนี้ แล้วอย่างที่บอกว่าใบนี้คือเป็นใบที่ถักที่ปักง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถปัก ได้ทุก ทุกเอ่อทุกผ้าเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมถ้าถ้าเราแก้ <laughs> แก้ไม่ทันเขาก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องแก้เขาเลยเห็นไหมคะ นี่คือปัญหาที่ที่เราจะต้องแบบ ลุ้นตลอดว่าเขาจะมีปัญหาตอนไหน นี่นะคะ ค่อยๆแก้ไปนะคะ เพลินๆดีค่ะ ใครชอบปักผ้ามารวมกันตรงนี้เลยนะคะ จะพยายามลงให้บ่อยๆนะคะ จะพยายาม ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ เป็นคนหลายใจค่ะ ทำนู่นทำนี่ เจออันใหม่ก็ลืมอันเก่า ใครเป็นด้วยก็ลงมาคุยคุยเล่นๆกันได้นะคะ แก้เหงา ไม่ดราม่านะคะ S นะก็มาตรงนี้นะคะ นี่นะ ก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นคนที่ปักเก่งนะคะ แต่ว่าอยากจะ มาแบ่งปันนะคะ ถ้าเทียบกับงานถักแล้วงานปักนี่ก็เป็นอันที่สองนะคะ ที่ชอบ แต่ว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งมากมายนะคะ แค่พอทำได้นะคะ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะ บางทีบางท่านอาจจะเก่งมากๆ แล้วบังเอิญมาเจอคลิปนี้ก็ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าต้องออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ได้ปักเก่ง เพียงแต่ว่า แค่มาอธิบายแนว แนวแนวทางให้ท่านที่เพิ่งเริ่มปักใหม่ดูกันนะคะ นี่นะคะ ฝีมืออาจจะไม่เข้าขั้นนะคะ แต่อยากแบ่งปันนะคะ ก็ ก็ถ้าถ้าท่านไหนปักเก่งๆแล้วก็ข้ามๆไปนะคะ แกล้งมองไม่เห็น นี่นะคะ ก็สลับสลับกันแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ไม่ได้ปักเป็นอาชีพนะคะ แค่เป็นมือสมัครเล่น นะคะ อ่า นี่ ก็จะได้ลักษณะนี้ นะคะ แล้วก็ จัดแต่งเขาให้สวยตามที่เราคิดว่าสวยอะค่ะ แรกๆอาจจะแบบ แบบเบี้ยวๆอะไรเงี้ย เพราะว่ากว่าจะได้นี่คือนานมากเหมือนกัน <laughs> กว่าจะปักได้นะคะ แต่ว่าชอบก็เลยพยายามทำให้ได้นะคะ ชอบ ชอบแบบของเขาอย่างเงี้ยนะคะ นี่ หมวกใบนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ถ้าใครอยากได้ฝีมือของเมย์ก็เข้าไปที่เครือครามนะคะ หนึ่งพันสองร้อย แต่ว่าเขาจะมีเพชรประดับวิ้งวิ้งวิบวิบที่นี่มากเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย แล้วแต่ขนาดและต่อไซส์นะคะ ใบนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ใครสนใจเข้าที่เครือครามได้เลยค่ะ เพจเครือครามเป็นเพจพี่สาวเองนะคะ ราคาหมวกราคาเสื้อก็จะขึ้นอยู่แต่ละแบบแต่ละสไตล์นะคะ แต่ใบนี้จะที่แต่ใบนี้นะคะ ใบนี้ใบนี้ที่เมย์ทำนี้นะ ราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ว่ามันก็จะไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจะมีเพชรวิบวับวิบวับนะคะ นี่ ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ